อากาศร้อนเว้ย
มาได้ของมาใหม่ด้วย นี่
เฮ้ย อะไรวะ
อ้าว นี่คืออะไรวะ
มา มาดูกันเลย นี่ นี่เลย
นี่มึงซื้อทั้งกล่องเอาการ์ดไปเดียวเลยนะ
ใช่
โอ้โหมึงอุตส่าห์เอาน้ำเย็นๆมาไม่เล่นการ์ดเหรอวะ
โอเค
นี่การ์ดอะไรเนี่ยทำอะไรได้เนี่ย
อ๋อ นี่เป็นการ์ดเอ่อ promo ใช่ มันคือ promo ไง
เออ
ใช่ กูไปห้องน้ำละ บ๊ายบาย
เอ้า ไปห้องน้ำเนี่ยกูขอแก้มันหน่อยไม่มีฝาไม่มีฝาโทรศัพท์กูวางก็ได้
เอ้ย อ้าวการ์ดกูไปไหนวะ
ไม่รู้ถามตะวันดิ
อยู่ไหนตะวัน เก็บไว้ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
คุณคุณอะไรเหี้ย
เหี้ย ไปไหนวะงอมออกมาเลยนะ อยู่ไหนเนี่ย
กินน้ำหน่อยไหมเย็นๆ
ไอ้เหี้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
นะเมื่อกี้การ์ดมันเป็น
อะไรวะ
มัน
สีขาว
กูไม่เห็น
เฮ้ย
มันไม่เห็นนะนี่
เฮ้ย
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 เฮ้ยเมื่อกี้การ์ดเป็นสีขาวดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้มันขาวขาวๆไหมเหรอ
เป็นสีน้ำเงินเฉย
เฮ้ย มันสวยขึ้นปะวะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวดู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 
เฮ้ย ไอ้
เอาเฟดหาย
โอ้โห
เหี้ย
ไปแล้วเหี้ย
บอกนะว่า
มันคือ
ว่า การ์ด summer
summer นั่นเอง
น่าจากที่เห็นเมื่อกี้อ่า
อ้าวไม่ใช่การเวทมนต์เหรอวะ
อ่าไว้บนมันเป็น
เออ monster monster
monster ไอ้ เหี้ย
เอาละ
การ์ดนี้เป็นการ์ดพิเศษนะ เป็นการ์ด promo ของ Buddyfight ที่เขาทำไป
อ่ะ
ถ้าโดนความเย็นมันจะ มันจะเปลี่ยนสี นี่ไง โดนปุ๊บเปลี่ยนเลย เห็นไหม
โอ้โห
โห
เนี่ยหยิบมาก้อนเดียวก็ได้เนี่ย เนี่ยถูแม่งอย่างเงี้ย ถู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 นี่เห็นไหม
โอ้โห
หืม
เฮ้ย ตรงลูกบอลนี่ก็มีความเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะใช่ไหม
เออดูดู
เฮ้ย มันเปลี่ยนได้ด้วย
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห
เฮ้ย
เออเฮ้ยแต่ใส่
ลองถู
sleeve ด้วยนะไอ้เหี้ย
เอ้ยลองถูไอติมลองถูไอติมลองถูไอติมนี่ไอติมเปลี่ยนปะวะ
ถือติมถือติมถือติม โอ้ยเย็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนด้วย
เฮ้ยไอติ
เฮ้ย
เปลี่ยนด้วย
มเปลี่ยนไอติมเปลี่ยน
เฮ้ย ลองถูหน้าโยกะด้วย
ถูได้ยุกะโอ้โหไอสัตว์ใบนี้แหละ
เออมันไม่มีหรอก
ไอใบนี้มันมี skill อีกนะ บอกว่าถ้า
อ่า
call ในช่วง summer ช่วงเดือนไหนนะ
July August
อ่า July August
อืม
มันบอกว่ามันจะได้คีบวกอีกสามพลังโจมตีบวกสามพันป้องกันบวกอีกสามพัน
อ่า มี penetrate และการ์ดใบนี้ใส่ได้ทุก
ใช่
flag ด้วย
ใช่ ลงมาได้พลังชีวิตบวกหนึ่งด้วย promo ของญี่ปุ่นนะ
ว้าว
อันเนี้ยอันเนี้ยความต่างนะ อันนี้ไม่ได้ถู
ใช่
อันนี้ก็ถู
อ่าไอ้ถูสนุกเลยทีเนี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกัดกูว้าว
เฮ้ยเก็บกดครับการ์ดเปียก
เตือนนะไอ้เหี้ยเตือนนะว่าใส่ sleeve ด้วย
อ่าใส่ชลีนะต้องคุ้มนั่นแหละ
ใช่